ป่ารวมเฮ้ามื้อนี้ครับพี่น้องของน้องเก๋งครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ย
เนี่ย
โอ้ย
คือบ่แนวตัก
เก๋ง สวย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  โอ้โหยกยกยกโอ้
มาแล้ว
มาเลย สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมสีออกไม้คือเก่าครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มาตกปลากันครับเนาะ ไม้บอซ้ายครับพี่น้องนะครับบอดินนะครับ เป็นบอธรรมชาตินะครับพี่น้อง ไปเบิ้งกันครับ นี่คือไม้เขาครับพี่น้อง คำสีกับน้องเก๋งนะครับลงเบ็ดไปแล้วครับ7ขั้นครับทั้งหมด ไม้นี่เป็นไม้ธรรมชาติครับพี่น้องบอดินนะครับ ใส่หน่อยครับพี่น้องนานๆนักตกปลาท่านใดอยากมากับมาพี่น้องเอากินเนาะกินเนาะ เอาสองขั้นสามขั้นพร้อมกันบัดเอาขั้นใดก่อนเอาบัดนี้ เอา มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เอา ของกันกับห้องนั่นบัดนี้เอา แล้วเสี่ยวขั้นใดบัด
เนี่ยสิเบิดแล้ว
ครับใส่อย่างนี้พี่น้องเนาะ ใส่มาไงครับเนาะ เอาคือเก่า
พันกัน
นี่คัน นี้ว่าหนักเงินป่านะ เอา คันนี้แสดงว่ารุดพี่น้อง ทำไมเก่งเก่งเก่งเออ เอาพี่น้อง อยู่วะเก่ง แต้มนี่มาแล้วครับพี่น้อง ไงบ่เนาะโอ้มาไงอยู่ไงอยู่ไงอยู่เก่ง สวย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  โอ้โหยกยกยกโอ้
มาแล้ว
มาแล้วครับ อยู่ไว้เก่ง โอ้บ่ขี่เล่เด้เก่ง เอาโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมาแล้วเก่งมันมาแล้ว เอาสามแต้มแล้วนะ อุ้ยหลุด
เนี่ย
โอ้ย
คือบ่แนวตัก
อยู่วะอยู่วะ
งานแล้ว
โอ้ยอยากจะหลุดแล้ว เอาของไงวะ โอ้ไงตัวละ
ตักบ่
โอ้ เอา
พอได้อยู่
มาแล้วพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว แต้มปลาเค็มพี่น้องเดี๋ยวเดียว นี่จะลูกปลา เอา พอได้แก้เหงา เพิ่งมากินตอนบ่ายๆเนาะ นี่คันนี้คันนี้ เอาดีแท้ อยู่วะเนาะวันนี้ โอ้อยู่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  เดี๋ยว นี่นายโยมาแล้ว เอา นายโยมาอีกแล้วพี่น้อง มันครับ เอาดีเลยเจ๋ง แต้มจริง
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
อยู่บ่อยู่บ่ตัวเอ้าดึงดึงจริงดึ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 ง
โอ้ยบ่อยู่
บ่อยู่อ่ะ บ่อยู่ติ
บ่อยู่
โอ้ นี่แหละป่าไม้นี่มันเป็นสีวะ
มันบ่ซ้ำ
เออบ่อยู่บ่อยู่พี่น้อง
ดึงแล้ว
เอาอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ปลาหย่อน
ปลาน้อยมั้งพี่น้อง เอาหน่อยวันนี้ก็เอาไว้ก่อนละ เอา มาอีกแล้วพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่
ปลาที่หย่อน
มาทีละแต้มสองแต้มพี่น้อง ใส่ปลาเค็มครับยังบ่พอตัวใหญ่อยู่ นี่ครับพี่น้องคำสีก็จะปั่นเนาะปั่นนิดหน่อยสีประมาณนี้ครับพี่น้อง
ผมผู้ใดขึ้นเม็ด
เม็ดหน่อยวะ นะครับ เนาะแอบแอบไปยังหน่อยเนาะ ดวงเบ็ดแอบไปยังหน่อยครับ อันนี้คือเงียบเนาะ ถ้าลงไปใหม่
ลมคือบ่มี
พอมีอยู่ โอเคเก่ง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  จอเลยจอเลยดึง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 เอาเก่งเอาแล้วอยู่เก่ง
โอ้ย
โอ้ อ่อนอยู่อยู่ไหม ไม่อยู่ดิ
บ่อยู่
โอ้เอาไม่ โอ้ ดึงแห้งเลยเมื่อกี้เนาะ
ปลาตรงนี้บ่ซ้ำ
เอาอีกแล้วอีกแล้วของเขาอยู่ปะ
อยู่ สั้นละ
มาอยู่พี่น้อง อยู่บ่เนาะ เบาเลยเก่ง โอ้ยอยู่โอ้อยู่อยู่อยู่ โอ้ ปลาเนี่ย เบิ้งพี่น้องเบิ้ง โอ้ย เอา ปลาแดก เขามีทางเลือกหลายพี่น้อง มือสองก็มันสิ
นี่ติดรถไว้ก็ดีแล้วเนาะเหยื่อนั่นอยู่เนี่ย
เออ ตอดอยู่พี่น้องบ่ดึงแห้งเท่านะสงสัยปลาหน่อย โอ้ยอย่างบ่อยู่เก่ง เก่งเก่งเก่งตั้งไหมตั้งไหม
ตัวไหน
คันยาวนี่ นี่คันกลางเออน้ำแม่นหลุด อยู่
เป็นนักงานนักหลอก
หนักอยู่ นี
เอ้ย่
เอามาแล้วพี่น้องเอาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่ซุก เดี๋ยว ฮะโอเค เอาปนนี่มันถึงบาทเลย สมเงี้ยวไปก่อน อยู่บ่มันดึงเฮี้ยกันนะเอา เอาเฮี้ยบ่
ซ้ำวะ
บ่ซ้ำ เอาอีกว่านะ
เอาก็โกงลงไปกับวัดสวน
เอา
จังสี่ละ
บ่อยู่อีกเจ๋ง
น่า
เฮ้ย บ่อยู่อ่ะ
โอ้ย
เขาวางคักอะไรเมื่อกี้เนาะ ว่าจังหวะสวนเมื่อกี้เลย บ่อยู่พี่น้องโอ้ เงือดป่าเลย
เก่งเนาะ
โอ้สวนขนาดนี้ยังบ่อยู่อยู่
มันเด็กจริงๆก็ว่าเดี๋ยวมึง
โป๊ะปะโป๊ะปะเอกบาทอะไรแม่เว้ยเห็นว่าก็ดี เงียบเว้ย
คนเช้าทำงานคนเดียวเลย
เอออีเขา เอาน้องเก่งไปแล้ว ตอมนะครับ ที่เขาใส่มันก็เป็นของนายโยนะครับนายโยเรือดีนะครับตบได้ทุกที่นะครับ เอามาห้าตัวนี้โอ้ตัวนี้อยู่ตัวละ นะ โรงเรียนตัวนี้อยู่ตัวนึงคันนึงเอ๊ะ
เดี๋ยว
เอาได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไปยังขันปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอ้ยเอาดีขึ้นพี่น้องแต้มดีขึ้นพี่น้อง
อยู่ตัวนั้น
เอาตัวนี้ก็เมียนไปเอา เอาพร้อมกันเลยพี่น้องเอา มากินพร้อมกันบาทนี่
นี่มันหลอก
เอา มันพี่น้องมัน สองแต้มติดเลยครับ แจ๋ว ใส่กำลังสวย เอาคือเก่ามันแหละ ไอ้แต้มเก่ง พี่น้อง <laughs> ใจเย็นใจเย็น ไปแล้วไปแล้วเอาอยู่บ่เก่ง
บ่
โอ้อยู่ โอ
โอ้้
จนขั้นไปอยู่น้อง
ยังโหดเลยว่ะ
ยังโหดแล้วถ่ายน้ำประทันเมื่อกี้นี่ก็เลย เอาลงไหมลงไหม เงี้ยยังอยู่น่ะ โอ้มาดึงแห้งเถอะล่ะ ปลาอีหยัง
ปลานิ่มใหญ่
เนาะ เอาไปแล้วเก่งเก่งเก่งไปแล้วเก่งดึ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 ง
นี่นะ
เออเอาอยู่ มันคายแล้ว
กินยากอีหลีวะเนาะปลา
เออคายแล้วคายแล้ว ครับปากเงียบแล้วพี่น้องเนาะ เขาจะได้เก็บของกลับบ้านแล้วพี่น้องได้เวลาแล้วเนาะ โอ้ยเก็บของก่อนบัดนี้เงียบแท้ ก็จะไม่กินแล้วล่ะ ป่ารวมเฮามื้อนี้ครับพี่น้องนี่ของน้องเก๋งครับ ก็ถือว่า หมานอยู่ เนาะ นี่เป็นของ สีครับพี่น้องเนาะ
มาเยอะ
หมานอยู่หมานอยู่
บ่ให้
พอได้อยู่ บ่เหี่ยวเนาะ
ไม้เสียเงิน
นี่ครับ พอได้แต้มอยู่ เอาพี่น้องเนาะ รุดกันไล่พี่น้องเนาะ เอาได้ปลามากินอยู่มื้อนี้มันๆครับ ครับพี่น้องอันนี้คือไม้นะครับ หมายบ่อไซนะครับพี่น้อง บ่อไซบ่อดินครับ บ่อก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง มีนานานะมาตกปลา ก็เป็นแถวนะครับพี่น้องทางในพูนเนาะที่เดียวเห็นบน ก็บ่อใหญ่พอสมควรพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นให้ตกฟังนี่เนาะ ฟังนั่นเพิ่นบ่ให้ตกครับ ฟังนี่ก็จะเป็นถนนเนาะถนนรอบบ่อนี่พี่น้อง ไปหาบ้านเพิ่นพูนนะคฤหาสน์หลังใหญ่ๆพูนนะพี่น้อง นี่คือหมายตกปลาของคำศรีมื้อวันอาทิตย์นี้ครับพี่น้อง มื้อนี้คำศรีก็ สิเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมครับ พี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ